大家好 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูน ในคลิปนี้เราจะมารู้จักกับ 6 ประโยคที่เมื่อเอามาพูดแล้วจะทำให้เราไม่ค่อยจะเหมือนคนจีนสักเท่าไหร่ และจูนก็เชื่อว่า 99% ของพวกเราเนี่ยต้องเคยใช้คำเหล่านี้ จูนก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะว่าไอ้คำศัพท์เหล่านี้ค่ะ มันมาจากหนังสือเรียนที่เราเรียนภาษาจีนกันนั่นแหละ อ้าว แล้วอย่างนี้เป็นความผิดของหนังสือเรียนหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะคะ จูนเชื่อว่าน่าจะมีอยู่ 2 เหตุผลเนาะ อันดับแรกเลยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าหนังสือเรียนเหล่านั้นนะคะเขาตีพิมพ์เมื่อยาวนานมาแล้ว เมื่อแบบสมัยก่อนแบบยาวนานมาแล้ว แต่เราก็ยังใช้เรียนกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำศัพท์บางคำเนี่ยมันก็อาจจะตกยุคตกสมัยไปนิดนึง พอเอามาใช้ในช่วงปัจจุบันก็อาจจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นัก คำแปลอาจจะแปลกๆเนาะ คนจีนไม่ใช้กันประมาณนี้นะคะ ส่วนเหตุผลข้อที่2เนี่ยหนังสือเรียนภาษาจีนสำหรับชาวต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่บางคำเขาก็แปลมาจากภาษาอังกฤษ หรือเขาเลือกคำที่แบบแปลง่ายๆ แปลตรงๆตัวเลย เพื่อเอามาให้ชาวต่างชาติใช้เรียนแล้วเข้าใจได้อย่างง่ายๆนำไปใช้เป็นเร็วๆนะคะ นั่นก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คำบางคำแล้วเนี่ย在生活当中ก็คือในชีวิตประจำวันของพวกเขาเนี่ยเขาไม่ใช้กันเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคำแรกนะคะก็เป็นประโยคพื้นฐานที่น่าจะอยู่ในสักบทที่ 1 หรือบทที่ 2 ของหนังสือเรียนของเรานี่แหละค่ะ นั่นก็คือคำว่า หนีเหามา หนีเหามา ในหนังสือเรียนแปลว่าอะไรคะประโยคนี้ คุณสบายดีไหมใช่ไหมคะหนีเหามาคุณสบายดีไหม ต้องถามก่อนว่าในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ ภาพของคนไทยนะ คนไทยเลย เรามาเจอเพื่อน同学同事เพื่อนนักเรียน เพื่อนที่ทำงานเนี่ย ทุกๆวันเนี่ย เราทักทายเขาว่า คุณสบายดีไหมหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ไหมคะ เหตุผลเดียวกันค่ะ คนจีนก็เหมือนกัน เจอหน้ากันทุกวันจะทักกันทำไมว่าหนีห่าวมา ปกติแล้วเนี่ยเจอหน้าทุกวันเขาก็ทักทายกันปกติเลยค่ะ Hi Hello อะไรก็ว่าไปเนาะเขาก็จะมีคำศัพท์ที่ทับศัพท์จากภาษาอังกฤษมาอีกทีนึงอ่ะแล้วอย่างนี้ถ้าอยากจะรู้ว่าอยากจะถามสารทุกข์สุขดิบของเขาอะค่ะ เราจะทำยังไง จะพูดว่ายังไงล่ะ คนจีนเขามีประโยคนี้ค่ะ你最近怎么样你最近怎么样你ที่แปลว่าคุณหรือเธอนะคะ最近ก็คือช่วงนี้ระยะนี้นะ怎么样怎么样ก็คือเป็นอย่างไร เป็นยังไงบ้าง你最近怎么样ช่วงนี้เป็นไงบ้าง ก็เอาไว้ถามคนที่เอาไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ไม่ค่อยได้เจอกัน แต่เราอยากจะรู้ว่าพักเนี้ยเขาเป็นยังไงก็ถามประโยคนี้ไปนะคะ ประโยคนี้เนี่ยเป็นประโยคเริ่มต้นบทสนทนาที่ดีเลยทีเดียว เพราะว่ามันจะไม่ใช่เหมือนหนีเห่ามาหนีเห่ามาคือการถามว่าคุณสบายดีไหมคำตอบมันจะตัดจบแค่ฉันสบายดี ฉันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ อะไรก็ว่าไปจบแค่นี้ แต่ถ้าเราถามหนีจุ้ยจิ้นเจินไม่ย่าง นั่นแปลว่าเรากำลัง ใจกวนซิน ฝั่งตรงข้ามอะค่ะ เรากำลังใส่ใจเขาอยู่ เราอยากรู้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเธอเป็นยังไงนะคะคำตอบก็อาจจะมีมากมายหลากหลายเนาะ我最近不太好我最近挺忙的我最近在家办公什么什么的ก็ว่าไป ถัดมาค่ะ Nihao 再见 Nihao กับ再见เขาไม่ใช้กันหรอเราชื่อ ก็ถามว่ามีใช้ไหม ก็มีใช้ค่ะ มีใช้นะ แต่ Nihao เนี่ย คนจีนเขาจะไม่ค่อยทักทายเพื่อนๆในทุกๆวันที่เจอกันเนาะ เจอหน้ากันทุกวันว่า Nihao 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 อย่างนี้ไม่ใช่เนาะเขาก็อย่างที่บอกไปเมื่อตอนแรกนะคะ เขาก็จะมี hi hello อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้ว Nihao ใช้ตอนไหน Nihao ใช้ก็ คนที่เราไม่สนิท คนที่เราไม่รู้จัก คนที่เราเจอกันครั้งแรกนะคะ ก็ทักทายไปว่า Nihao แบบนี้ได้เนาะ แต่ถ้าสนิทกันแล้วเจอกันทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องใช้ Nihao แล้วใจเจี้ยนล่ะ ใจเจี้ยนก็เหตุผลเดียวกับ Nihao ค่ะ ถ้าไม่ค่อยสนิทไม่ค่อยเจอกันเจอกันครั้งแรกลาจากกันก็ใจเจี้ยนใจเจี้ยนก็ว่ากันไปนะคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนๆกันสนิทกันเจอกันทุกวันอยู่แล้ว พอจะแยกจากกันก็บ๊ายบายอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษเนาะวัยรุ่นสมัยนี้เขาใช้กันแบบนี้นะคะ และหลังจากที่ทักทายกันว่า hi hello อะไรประมาณนี้แล้วนะคะ คนจีนก็มักจะมี ชวนคุยอีกนิดหน่อยอะค่ะ เป็นพวก small talk อย่างเช่น ชื่อไหนอะชื่อละมาอย่างนี้เป็นต้นนะคะคำตอบจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้ยิ้มเฉยๆก็ได้ หรือจะตอบไปเลยก็ได้ว่า去商店吃了你呢ก็เป็นการชวนคุยอีกรูปแบบหนึ่งได้ด้วย ถัดมาค่ะ 爱人爱人爱人ในหนังสือภาษาจีนแปลว่าอะไรคะ คนรักเขาแปลตรงตัวเนาะอ้ายรักเหรินก็คือคนรัก ต้องบอกว่าคนจีนส่วนใหญ่เวลาแนะนำแฟนให้เพื่อนรู้จักอะค่ะเขาก็จะไม่พูดกันหรอกค่ะว่า这是我的爱人มันจะดูแบบ有一点奇怪了มันจะแปลกๆไปหน่อยเนาะถ้าเป็นแฟนกันเขาก็จะมีคำของเขาค่ะเป็นแฟนกันก็男朋友女朋友这是我的男朋友这是我的女朋友อันนี้ในกรณีที่เป็นแฟนกันนะคะแต่ถ้าเป็นสามีภรรยาแต่งงานกันแล้วนะคะก็老公老公老婆老婆แบบนี้ก็ได้หรือถ้าจะให้เป็นทางการหน่อยก็ใช้คำว่า先生先生แล้วก็太太太太คำนี้จะเป็นทางการเลยเนาะ ถัดมาค่ะ小姐เสียวเจี๋ย เสียวเจี๋ยคำนี้ในหนังสือเรียนแปลว่า ถ้าแปลภาษาอังกฤษก็คือ miss ใช่ไหมคะ miss ที่แปลว่าคุณผู้หญิงอะค่ะใช้เรียกคุณผู้หญิงเนาะถามว่าแล้วใช้เสียวเจี๋ยเรียกผู้หญิงผิดตรงไหนต้องบอกก่อนว่าประเทศจีนเนี่ยคือเขาแบบเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลมีหลายมณฑลมากในบางพื้นที่เขาก็ยังเรียกผู้หญิงว่าเสียวเจี๋ยก็ไม่ผิดอะไรนะคะไม่ผิดอะไรแต่ในความเป็นจริงเนี่ยต้าปู้เฟินต้าปู้เฟินเหรินนะคะจะเข้าใจคำว่าเสียวเจี๋ยคำนี้ค่ะมันจะมีความหมายแฝงก็คือ ประมาณว่าหญิงขายบริการนะคะเนาะขอพูดสุภาพนิดนึงก็เป็นหญิงขายบริการเรียกว่าเสียวเจี๋ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงค่ะไปถึงเมืองจีนเนี่ยก็อย่าไปเรียกเขาว่าเสียวเจี๋ยเนาะนอกเสียจากว่าเราวางนามสกุลของคนคนนั้นไว้ข้างหน้าอย่างเช่นจูนซิ่งหลิวใช่ไหมคะหวอซิ่งหลิวคือแซ่หลิวถ้าเรียกจูนว่าหลิวเสียวเจี๋ย หลิวเสียวเจี๋ยอันนี้จะไม่เป็นไรจะไม่มีความผิดอะไรแต่ถ้าอยู่ดีเดินเข้ามาเสียวเจี๋ยบางคนอาจจะโกรธด้วยเลยนะคะก็มีเหมือนกันเนาะเพื่อนๆบางคนก็เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้กันมาก็มาเล่าสู่กันฟังก็เจอนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงอ้าวถ้าอย่างนี้จะเรียกว่าอะไรดีล่ะ ใช้คำนี้ค่ะ美女美女美女ที่แปลว่าสาวสวยอะค่ะเราใช้เรียกได้หมดเลยนะคะแม้กระทั่งเรียกพนักงานในร้านอาหารก็เรียก美女ได้เหมือนกันหรือจะเรียกฝูเหวียนก็ได้คำสุดท้ายค่ะหมาหมาฮูฮู หมาหมาฮูฮูใช่ค่ะไอ้ม้าม้าเสือเสือคำนี้ล่ะค่ะเป็นสำนวนจีนใช่ไหมคะในหนังสือเรียนแปลว่า ก็งั้นงั้นแหละก็งั้นงั้นแหละ เอ๊ะ你的中文很好呀我的中文马马虎虎ถามว่าประโยคนี้ใช้ผิดไหมคะไม่ผิดนะคะยังแปลความหมายได้แต่อย่างที่บอกไปว่า大部分的中国人不会用ก็คือเขาจะไม่ค่อยใช้หมาหมาฮูฮูกัน อย่างที่บอกจะเหมือนคำว่าเสียวเจี๋ยค่ะเหมือนตรงที่ประเทศจีนเขามีหลายมณฑลมีหลายพื้นที่แน่นอนว่าก็อาจจะมีบางพื้นที่ที่ใช้คำนี้อยู่นะคะแต่บางพื้นที่ก็ไม่ใช้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่า แล้วถ้าไม่ใช้หมาหมาฮูฮูใช้คำไหนล่ะ ส่วนใหญ่แล้วใช้คำนี้ค่ะ อีปัน อีปัน อีปันก็ความหมายนี้ค่ะก็งั้นๆแหละก็โอเคอะหรือถ้าแบบไม่ค่อยเป็นทางการหน่อยก็อีปันปัน อีปันปัน你的中文很好呀我的中文很一般ก็ใช้ในความหมายนี้ได้เหมือนกัน你最近怎么样一般般ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอีปันปันก็งั้นๆนะคะก็ใช้อีปันแทนเนาะเอาละค่ะครบทั้ง6คำยอมรับกันมาเลยว่าใช้กันครบทั้ง6คำหรือเปล่าคะ เป็นหนึ่งในนั้นค่ะอย่างที่บอกเนาะก็ไม่ได้มีความผิดอะไรแต่แค่ถ้าเปลี่ยนมันเนี่ยก็จะทำให้เราใช้ภาษาจีนได้เหมือนคนจีนมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองค่ะก่อนจะจบคลิปนี้กันไปฝากกด Subscribe ให้จูนกันนิดนึงนะคะถ้ามีคำถามอยากจะสอบถามหรืออยากมีอะไรเพิ่มเติมมาแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะใจเจียนบ๊ายบายค่ะ